จะคิดว่าโอ้สร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วจะไม่ตกนรกเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้ ยกเว้นพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันไม่ตกนรกอีก นั่นแหละการที่จะเข้าสู่สมบัติ ที่เลิศที่ประเสริฐที่เป็นอริยสมบัติ มันก็เป็นไปได้ยาก ผู้นี้ต้องตัดสินปัญหาจริงๆนะลูกนะ ยอม สลัด ความอยากทั้งหลายออกจากใจ ยอมที่จะสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวม ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือไม่หวั่นไหวในคุณพระรัตนตรัย จึงจะสามารถปิดอบายภูมิได้ ไม่งั้นปิดอบายภูมิไม่ได้นะลูกนะ ไม่งั้นปิดอบายภูมิไม่ได้อ๋อผมก็สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่วิหารใหญ่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุอรหันต์ ผมจะไปตกนรกได้ยังไง อันนั้นเป็นความคิดที่ผิด ตราบใดที่ยังไม่สามารถ ทำให้จิตเข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันได้ พวกเธอทั้งหลายย่อมที่จะเข้าสู่ทุคติภูมิ ตกนรกบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้างนั่นแหละ ขอให้ลูกเข้าใจอย่างนี้นะอย่างนั้นทำยังไงจึงจะสามารถยกระดับจิตออกจากทุกขติภูมินี้ได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ต้องเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง หลวงปู่สอนลูกนี่สอนด้วยความเมตตานะ ทำไมจึงสอนลูกออกจากเครื่องรางของขลัง ออกจากเดรัจฉานวิชาออกจากสายมูก็เรื่องนี้แหละ ฤทธิเดชพวกนี้เป็นโลกียะ ฤทธิเดชพวกนี้ ไม่ได้อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระไปทำก็เปรียบเสมือนว่าพระนั้น อวดอุตริมนุษยธรรม ผิดแล้วเรื่องนี้ ลูกรู้หรือลูกทราบหรือไม่ว่าครูบาอาจารย์ที่ทำเครื่องรางของขลังส่วนมากเวลาตายแล้วไปจมอยู่ในนรก ลูกคิดว่าเป็นผู้วิเศษเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ ลูกลองพิจารณาไตร่ตรอง หรือไม่ว่าพระเทวทัตยิ่งห่อเหินเดินฟ้าได้ แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ด้วยฤทธิ์ แต่ผลสุดท้ายทำไมพระเทวทัตต้องไปจมในมหาอเวจีนรก อย่างนั้นผู้ที่ทำเครื่องรางของขลัง พวกสายมู ส่วนมากเวลาตายจึงไปจมในนรก ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็เปรียบเสมือนโซ่คล้องคอลากลงไป เป็น ขบวนใหญ่ขบวนยาว เห็นไหมล่ะเนี่ยต้องเห็นนรกนะลูกนะต้องเห็นสวรรค์เวลาเห็นแบบนี้ เราก็ไม่สงสัยเลย ว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของจริง เป็นของแท้อยู่อย่างนี้ 2,500 กว่าปีเป็นของจริง ไม่ใช่ว่าของแปลกปลอมนะลูกนะแต่เราต่างหากแปลกปลอม พระต่างหากแปลกปลอม อุบาสกอุบาสิกาต่างหากแปลกปลอม นั่นแหละว่าทำไมหลวงปู่จึงเอาชีวิตแลก เพื่อต้องการให้ชาวพุทธเราออกจากเดรัจฉานวิชา ออกจากพวกเครื่องรางของขลัง ออกจากพวกสายมูออกจากสิ่งที่ไร้ประโยชน์ สิ่งที่มีประโยชน์ ก็คือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นทางเดินที่เข้าสู่ สุคติภูมิได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ถ้าผู้ใด ทิ้ง สายมูทิ้งการนับถือที่ผิดๆมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ กลุ่มนี้ ไม่มี โอกาสดอกลูกที่จะลงสู่ทุคติภูมิมีแต่ขึ้นสูงยิ่งขึ้นไปในสุคติภูมิ คือตัดสินปัญหาได้เลย ผู้ไหน กลุ่มใด ยังเอาพวกสายมู ยังไปนับถือพวกกุมารตมกุมารทองนางกวักนางไกวเครื่องรางของขลังเป็นอาจารย์พญาครุฑพญานาคฤาษีชีไพรเป็นอาจารย์ กลุ่มนี้ ย่อมที่จะตกนรกหมกไหม ลูกคิดไม่ถึง พวกฤาษีชีไพรคงจะมีฤทธิ์มีเดชคงจะไม่ตกนรกหมกไหมเป็นไปไม่ได้ พอเหินเดินฟ้ามาหรือจะล่องหนหายตัวไปไหนก็ตาม พวกฤาษีพวกนี้ยังตกนรกอยู่เพราะไม่ใช่พระอริยบุคคล นี่เป็นสิ่งที่ตายตัวนะลูกนะ ดังนั้นการที่สร้างเจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่นี่ พวกลูกคิดว่าจะไม่ตกนรกเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นที่ลูกสามารถทำให้จิตใจของลูกเข้าสู่ คุณงามความดีที่สมบูรณ์บริบูรณ์คือไม่นับถือศาสนาอื่นศาสดาอื่นจะนับถือแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นจะไม่กราบใครใดๆในสามแดนโลกธาตุจะกราบแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แม้นมีพวกอสูรหรือเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิภูตผีปีศาจ มาทำลาย ฆ่าให้ตาย ถ้า เลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วจึงจะยอมไว้ชีวิต บุคคลกลุ่มนั้น ไม่ยอมคือสละชีวิต มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พวกนี้จะไม่สะทกสะท้าน พวกมิจฉาทิฏฐิกลุ่มนั้น ไม่สามารถที่จะทำลายได้ จิตของบุคคลกลุ่มนั้นเป็นจิตอริยบุคคล ทรัพย์สมบัติในสามแดนโลกธาตุ หรือทรัพย์สมบัติของพระมหาจักรพรรดิ เทียบกับ ทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ของพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันไม่ได้ต่างกันละฟ้ากับดิน พระมหาจักรพรรดิ เวลาที่จะทำศึกไม่ต้องใช้ศาสตราวุธ ไปที่ไหน บ้านเมืองนั้นหมอบราบคาบให้หมดเพราะฤทธิ์ของพระมหาจักรพรรดิ ไม่ต้องใช้ศาสตราวุธไม่มีการฆ่าฟันลันแทงกันแต่เมืองนั้นยอมยกให้ทั้งหมดแม้นขึ้นไปสู่เทวโลก ท้าวสักกะก็ต้องแบ่ง ทรัพย์สมบัติหรือแบ่งการปกครองให้กึ่งหนึ่ง แบ่งพระนางบำเรอที่เป็นแสนโกฏให้กับพระมหาจักรพรรดิ ให้ท่านอยู่ได้อย่างสบายเพราะพระมหาจักรพรรดิเหนือกว่าเทวดา ในกามภพ เทวดาในกามภพต้องมอบให้กับพระมหาจักรพรรดิ เก่งขนาดนั้น บารมีก็ยังสู้ พระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันไม่ได้ก็เหมือนพวกเรานี่นะ ไม่ยอมนับถือศาสนาอื่นศาสดาอื่นไม่ยอมนับถือพวกเครื่องรางของขลังเป็นอาจารย์จะนับถือแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ตายก็ตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่เชื่อเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อพวก จิตวิญญาณต่างๆที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้เชื่อพวกเปรตพวกอสุรกายใดๆทั้งสิ้นไม่ได้เชื่อร่างเจ้าเข้าทรงไม่ได้เชื่อหมอดูหมอเดาไม่ได้เชื่อศาสนาอื่นศาสดาอื่นลัทธิอื่นเชื่อแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นกระทำอยู่อย่างนี้เรียกว่าพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันเป็นหญิงเป็นชาย เป็นเด็กจำความได้รู้ความตั้ง7 ปีขึ้นไป ไม่ยอมนับถือศาสนาอื่นศาสดาอื่นมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าแม้นพวกมารจะมาฆ่าก็ไม่สะทกสะท้านเพราะได้มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วตายก็จะตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้นี้แหละเรียกว่าพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันผู้นี้ปิดอบายภูมิอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ชาวพุทธเราไม่เข้าใจสิมันคนละโลก ส่วนมากก็จะเรื่องการก่อสร้างเป็นใหญ่ เรื่องสายมูเป็นใหญ่เอาพญานาคเป็นใหญ่เอาฤาษีเป็นใหญ่ เอาอะไรล่ะ พวกกุมารตมกุมารทองเป็นใหญ่เอาสิ่งที่ไร้สาระที่นอกพุทธศาสนาเป็นใหญ่ ทิ้งหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไปหมดเลย นี่ผลสุดท้ายเป็นไงอ้าวมาพิจารณาดูนะตายแล้วก็ต้องไปจมในนรก เพราะว่าจิตไม่ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือพูดง่ายๆว่าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตนี่แตก กระจัดกระจายไปทุกจุดเอานี่ก็ดีนะ ถือเทวดาก็ดีนะถือภูตผีปีศาจก็ดีนะเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ดีนะที่จะได้ถูกหวยรวยเบอร์บ้างถือพญาครุฑพญานาคก็ดีนะที่ได้ถูกหวยรวยเบอร์เป็นเศรษฐีพญานาคจะมาบอกหวยบอกเบอร์บ้าง ก็เรียกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ตรงนี้ดีนะ ผีกลุ่มนี้จะได้มาบอกหวยบอกเบอร์บ้างจอมปลวกนี่ แม้แต่คางคกนี่ก็คงจะดีนะกราบคางคกบ้างกราบพวกเต่าบ้างเป็นอาจารย์พาพวกปลาไหลบ้างสารพัดที่จะทำกราบต้นไม้บ้างเอาพวงมาลัยไปลอยต้นไม้กราบต้นไม้บนบานศาลกล่าวขอหวยขอเบอร์นี่เนี่ยลูกก็เรียกว่าจิตมันแตกซ่าน จิตไม่เป็นชาวพุทธทั้งที่ใน ตำราหรือว่าในทะเบียนบ้านถือพุทธศาสนาแต่ว่าพวกเราไม่ใช่ชาวพุทธ ยากมากนะลูกนะปัจจุบันเป็นแบบนี้ ทำยังไงจึงจะสามารถที่จะทำให้จิตใจตัวเองเป็นพุทธะได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ก็ต้องยอมมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าจริงๆจึงจะสามารถออกจากทุกขติภูมิได้นะลูกนะ